ผู้นำยุคใหม่หัวใจ 4.0 ยุค 4.0 เป็นยุคที่ต้องขับเคลื่อนการดำเนินงาน การดำรงชีวิตด้วยเทคโนโลยี ความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรม เป็นยุคที่บทบาทหน้าที่ของแต่ละคนในสังคมต้องเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งบทบาทของผู้นำ เราลองไปติดตามกันว่า ผู้นำยุคใหม่หัวใจ 4.0 ในมุมมองของผู้บริหารสถานศึกษาจะเป็นอย่างไร มีกลยุทธ์ในการบริหารงานอย่างไรในยุค 4.0 ให้ประสบความสำเร็จ ลองติดตามกันดูจากคลิปนี้ค่ะ นายธรรมทัศน์ ฤกษ์ประดิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกลาง ตำบลหงส์เจริญ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ปัจจุบันอายุ 55 ปี
จบการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต การศึกษานอกระบบ วิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี ครุศาสตร์บัณฑิต การประถมศึกษา สถาบันราชภัฏสุราษฎร์ธานี ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี
ประสบการณ์ทำงาน พุทธศักราช 2538 รับราชการครูในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านวังทอง จังหวัดลพบุรี อาจารย์ 1 ระดับ 4 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 97 จังหวัดระนอง อาจารย์ 1 ระดับ 5 โรงเรียนบ้านธรรมเจริญ จังหวัดชุมพร พุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านธรรมเจริญ จังหวัดชุมพร ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านจันทึง จังหวัดชุมพร พุทธศักราช 2554 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการโรงเรียนบ้านทรัพย์สมบูรณ์ จังหวัดชุมพร ผู้อำนวยการชำนาญการโรงเรียนบ้านพรุตะเคียน จังหวัดชุมพร ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบึงลัด จังหวัดชุมพร พุทธศักราช 2559 จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกลาง จังหวัดชุมพร จากความมุ่งมั่นตั้งใจบริหารงานในฐานะผู้นำของสถานศึกษา ทำให้มีผลงานเด่นมากมาย เช่น รางวัล MOE Award ผลงานระดับดีเด่น ประเภทบุคคล สาขาป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา รางวัลเสมาปปสระดับดีเด่น โล่ประกาศเกียรติคุณ ครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลคุรุสภาระดับจังหวัด ประเภทผู้บริหารดีเด่น ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 และรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 8 ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการ จากการบริหารงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ และใช้กลยุทธ์ในการบริหารที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านกลางประสบความสำเร็จ ด้วยการเป็นโรงเรียนสี่สวยสี่สุขดังนี้ โรงเรียนสวยด้วย 4 แนวคิด คือ สวยด้วยความร่วมมือ สวยด้วยคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญา สวยด้วยกายภาพและสิ่งแวดล้อม และสวยด้วยบุคลากรยิ้มแย้มแจ่มใสเต็มใจบริการ พร้อมทั้งนักเรียนสุขด้วยแนวคิด 4 สุข สุขกายสุขภาพดีมีวินัย สุขใจ สุขปัญญา และสุขวิชาการ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านกลางยังได้รับรางวัลการันตีคุณภาพอีกมากมาย อาทิเช่น สถานศึกษารางวัลพระราชทาน รางวัลสถานศึกษาพอเพียงที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับประเทศ รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร รางวัลเสมาปปสระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลเสมาปปสระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โล่รางวัลระดับดีเด่น โครงการสถานศึกษาปลอดภัย รางวัลเกียรติบัตรดีเด่น สถานศึกษาปลอดภัย รางวัลชนะเลิศ โรงเรียนต้นแบบด้านส่งเสริมสุขภาพระดับจังหวัด ตามโครงการสร้างเสริมสุขภาพเด็กไทยกลุ่มวัยเรียน จังหวัดชุมพร ผ่านการประเมินเพื่อรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย และรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2562 ประเภทสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดกลางระดับทอง เบื้องหลังความสำเร็จต่างๆที่กล่าวมานั้น เกิดจากสมรรถนะหรือความสามารถที่สำคัญและจำเป็นในการบริหารงานให้ประสบความสำเร็จที่ผู้นำพึงมีได้แก่ ความสามารถในการวางแผนการปฏิบัติงาน ความสามารถในการปฏิบัติงาน ความสามารถในการวางแผนเพื่อปฏิบัติงานเป็นทีม
ต้องสร้าง แรงจูงใจ ภายในองค์กร ขึ้นมาก่อน นะแรงจูงใจในที่นี้ก็คือ เรา สร้างเราต้องพูดคุยทำความเข้าใจกับคณะครู นะ ว่าในการทำงานนั้น เราทำแล้วเนี่ยเราจะได้อะไร เราสร้างแรงจูงใจและตั้งเป้า ว่าข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องทำอะไรให้ไปให้ถึงนะ อันที่สอง นะครับก็คือในส่วนของ การทำงานเป็นทีม การทำงานทุกอย่างนะ เราต้องทำงานเป็นทีมเราจะทำคนเดียวไม่ได้ นะพวกเราทุกคนต่างคนต่างทำได้มันจะต้องเอาทุกคนมาทำ ร่วมกันนั้นการทำงานเป็นทีมเนี่ย ถือว่า ก็เป็นหัวใจส่วนหนึ่งของการ ทำงาน ส่วนที่สามก็คือในเรื่องของ การสร้างเครือข่าย เครือข่ายในที่นี้ นอกจาก ภายในโรงเรียนแล้วเนี่ยภายนอกโรงเรียนก็มีส่วนสำคัญในการสร้างเครือข่ายจากเล็ก ให้มาเกิดเป็นสิ่ง ใหญ่โตได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ เทคโนโลยี นะเราทุกคนเป็นผู้อนาคตจะเป็นผู้บริหาร รุ่นใหม่ จะต้องเป็นผู้บริหาร 4.0 นะเราต้องก้าวทันเทคโนโลยีให้ได้ เทคโนโลยีตัวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีในเรื่องของการเรียนการสอน เทคโนโลยี ในเรื่องของ การ ทำงาน ภายในโรงเรียนนะเพราะตอนนี้ทุกอย่างภายในโรงเรียนมันจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาทั้งหมด นะ เทคโนโลยีในเรื่องของ การสแกนใบหน้า นะเวลาคุณครู มาทำงานที่โรงเรียนใช้การสแกนใบหน้า แล้วมันจะขึ้นเวลา อะไรพวกนี้ นอกจากนั้น เราจะต้อง มีจิตวิญญาณ กระตือรือร้นในการค้นคว้า หาในสิ่งที่เรา ไม่เข้าใจสิ่งที่เราไม่ทราบ พอเราสงสัยปุ๊บเราต้องหาทันทีหาเพื่อที่ เอามา ใช้ กับโรงเรียนของตัวเองเอามาใช้กับบุคลากรภายในโรงเรียนเอามาส่งเสริมในสิ่งที่เขาไม่รู้ นะ ถ้าเขาไม่รู้อะไร ถ้าถามเรา เราต้องตอบได้ นะเราต้องเป็นอับดุล ทุกเรื่องนะครับ
ปิดท้ายด้วยเคล็ดลับ 5 ใจไปสู่ความสำเร็จ 1. เห็นใจ 2. เข้าใจ 3. เปิดใจ 4. จริงใจ และ 5. ใจแลกใจ บริหารงานอย่างใส่ใจ ผู้นำยุคใหม่หัวใจ 4.0